สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์อุ้มนะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดนะครับ เทคนิคการเอาชนะคู่แข่งนี่นะครับทุกคนในชีวิตนี้หรือตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีคู่แข่งเยอะหรือว่าเราไปแข่งกับใคร มีใครที่รู้สึกแบบว่าอยากเอาชนะคู่แข่งบ้างครับ มีไหม อาจารย์วันนี้อาจารย์จะบอกนะคะว่าเทคนิคนี้นะครับ หรือว่าวิธีนะอาจารย์บอกเลยนะว่าใช้แล้วนะครับจะได้ผลพอสมควรนะครับนั่นก็คือว่าอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ เลิกคิดครับว่า เขาเป็นคู่แข่งกับเรา ให้เลิกคิดไปเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่เรานะครับ คิดว่าเขาเป็นคู่แข่งกับเรา เราจะเกิดความเครียดนะครับ ความกังวลนะครับ แล้วเราก็ต้องคอยไปตามว่าเขาทำอะไรอยู่ หรือว่าเขาให้ทำอันนี้แล้วเราไม่มีอันนี้ เราก็จะเกิดทำให้เขาเรียกว่าความเป็นตัวตนของเรานะครับ ที่เราควรจะเอาความเป็นตัวเอง หรือว่าคุณภาพของเราออกมาครับ มัน drop ลง เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการที่ดีที่สุดเลยนะครับ ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งนะครับ ทุกคนต้องอย่างนี้เลยนะครับ คือเลิกคิดครับว่าเขาเป็นคู่แข่งกับเรา เพราะเมื่อไหร่นะครับที่เราเลิกคิดนะครับ เราไม่ต้องไปตามเขา เราไม่ต้องไปดูเขาว่าเอ้ยเขาทำนู่นทำนี่แล้วเราก็ต้องเอามาปรับบางทีเราไปดึงเอาเหมือนเขามาอีก กลายเป็นว่าเราไปทำตามเขาอีกนะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆ แล้วก็ยิ่งทำเราก็ยิ่งท้อนะครับ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเรามองเขาตลอดเวลา เหมือนเราเปรียบเทียบตลอดเวลา เราต้องไม่เปรียบเทียบครับ เราดีอยู่แล้ว เราต้องหาจุดเด่นของตัวเองครับ ทุกคน จุดเด่นของเราคืออะไร เราจะต้องเขาเรียกว่าเหมือนเรามีอะไรก็ตาม หรือเราขายสินค้า หรือเราทำอะไรก็ตามนะครับ คือเรามีข้อดีอะไร เราต้อง present ตรงนั้นนะครับ ออกมาให้มากที่สุด แล้วไม่ต้องไปคิดเลยครับว่า คนนั้นจะมองอย่างนี้ คนนี้จะมองอย่างนี้นะครับ ให้ทำนะครับในแบบที่เป็นตัวเอง แล้วก็ดีที่สุดที่สำคัญอย่าลืมนะครับ เลิกคิดเลยนะคะว่าเขาคือคู่แข่งของเรา แค่นี้แหละครับ แค่เลิกคิดก่อนเลยนะครับ แค่นี้เราก็ชนะแล้วครับ เพราะอะไรเราไม่ต้องแข่งกับใคร ใช่ไหมฮะพอเราไม่แข่งกับใคร เขาเรียกว่าเราก็ไม่ต้องมีความกังวลอะไรทั้งสิ้นเลย ขอแค่นี้นะครับ แล้วทำในแบบของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ทุกคนอาจารย์เชื่อว่านะครับ เราสามารถที่จะชนะคู่แข่งได้เดี๋ยวนี้เลยครับทุกคน ถ้าหากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ